ทุกคนคะวันนี้เราจะมาทำกับข้าว ผัดกะเพราหอยแมลงภู่ค่ะ ทุกคน แมลงภู่นี้แล้วก็ เป็นแมลงภู่ที่เขาแกะสดๆจากตลาดนะคะ ใหม่สดสะอาดค่ะ เรามาจะทำผัดกะเพรากันค่ะเนี่ยค่ะ ใส่พริกแกงลงไป มีตำพริกกับกระเทียมลงไปเลยนะคะ เราก็คั่วกระเทียมกับพริกให้หอมๆเลยค่ะ นะคะ คั่วได้ที่สักแป๊บหนึ่งเราก็จะใส่หอยแมลงภู่ลงไปค่ะ นี่ หอยแมลงภู่เราก็ล้างให้สะอาดแล้วนะทุกคน เป็นหอยที่เขาทำความสะอาดทำแกะมาเรียบร้อยแล้ว เราไม่ต้องแกะเอง ค่ะ นี่เราก็จะเปิดไฟให้แรงสักนิดนึง ทำการผัดไปเรื่อยๆ เราก็จะใส่ น้ำตาลทรายนะคะ ไม่ใช่ผงนัว น้ำปลานิดนึง ทุกคนอย่าใช้ แล้วก็ซอสฝาเขียวนิดนึง ทุกคนคะอย่าใส่เยอะนะคะ เพราะว่าหอยเนี่ยเขาจะมี ลวกมาแล้ว เขาจะมีรสออกรสชาติเค็มหน่อยๆค่ะ ก็ผัดเข้ากัน ผัดแล้วเราก็จะมาใส่ ซีอิ๊วดำนิดหน่อย น้ำมันหอย ตามลงไปด้วยน้ำมันหอยเหยาะๆนิดๆนะคะ ทุกคนไม่ต้องใส่มาก นางเอกของเราก็คือใบกะเพราเลยค่ะ ใส่เยอะๆก็ยิ่งอร่อย ยิ่งใส่เยอะยิ่งอร่อย อันนี้เราจะใส่น้ำพอคลุกคลิกนะคะ ทุกคน ผัด กะเพราหอย ไม่ต้องใส่น้ำมาก เพราะหอยเขาจะมีน้ำอยู่ในตัวอยู่แล้ว มาทำการชิมกันจ้า ว่ารสชาติจะออกมาเนี่ยอร่อยไหม บอกได้เลยว่าผัดกะเพราหอยแมงภู่อร่อยค่ะ